สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทุกท่านสอนในการ วาดรูปเอ่อ character ผู้หญิงนะครับผม ตัวละครผู้หญิงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นวิธีวาดของผมนะครับ ผมจะใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีครับสำหรับคลิปนี้ และอาจจะเป็นคลิปอื่นๆด้วย เนื่องจากผมใช้ในโปรแกรมอ่านของผมนะครับ มันอาจได้แค่ สิบ นาทีครับ แค่นั้นแหละครับ ซึ่งอาจจะมีการตัดต่ออะไรนะครับ ตรงที่ อ่าผมอาจจะวาดใช้เวลานานนะครับ ซึ่งก็อาจจะเห็นไม่หมดหรอกนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของ Tutorial เนี่ยผมจะมาทำหมดเลยนะครับ ซึ่งผมต้องไป ไปหาโหลดโปรแกรมตัดต่อมาก่อนนะครับ ไปแบบทำตัดต่อให้มันยาวซึ่งซึ่งเพราะว่า ผมได้แค่สิบนาทีนะครับ แต่มันยังไม่ถึง Tutorial นี่จะเอาอย่างง่ายก่อนนะครับผม โอเคครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องวาดวงกลมก่อนนะครับ วงกลมขึ้นมาหนึ่งวงครับผม อ่า พอได้วงกลมแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเอ่อขีดลงมาครับผม ขีดตรงๆลงมาตรงนี้ครับ อ่า เสร็จแล้วก็ขีด ขีดเงี้ย ขีดนี้ อ่า ลงมาแบบนี้ครับ อืม โอเคครับผม พอได้อย่างนี้แล้วครับ แล้วก็ เราก็จะ อ่า สามารถจัด จัดรูปมันได้แล้วนะครับผม ปึ๊บ อ่า นี่ พอเราจัดรูปได้ครับ เสร็จแล้วให้เราสร้าง layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ เอ่อ เปลี่ยนสีมันนะครับ ให้เป็น grayscale นะครับ หรือว่าสีเทานั่นเอง จะเอาเป็นสีเทาแบบไหนก็ได้ครับ แล้วแต่คุณจะทำ แต่ว่า ผมจะใช้สีเทาแบบนี้นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยผมต้องไปเปลี่ยนนะครับ ไปที่หัว แล้วก็ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็น เอ่อ สี สีดำแล้วกัน สีเข้มๆหน่อย สีดำๆ อ่า เนี่ยประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค มันจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับผม ปึ๊บ ฮะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เมื่อกี้เกิด อ่า ข้อผิดพลาดมาครับ ซึ่ง เอ่อ ถ้าเกิดเราร่างได้อย่างเงี้ยครับ เราก็จะมาร่างตรงบริเวณนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นบริเวณหน้านะครับผม แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้ครับจะเป็นตา โอเคครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นตาครับ แล้วก็ พอเราได้ตาเราก็ทำคิ้ว ทำประมาณนี้ ทำไว้ก่อนครับ เราอาจจะไม่วาดตรงตามนี้ แต่ก็มันเป็นการร่างเขาโครงไว้ครับผม ปากก็ประมาณนี้ครับผม จมูกก็บริเวณนี้ครับ อ่า พอได้แล้วนะครับผม โอเคครับ พอได้อย่างนี้ เราก็จะทำคอของผู้ชายครับผม เอ้ย ของผู้หญิง โอ้ยแม่ คิดได้ไง ซึ่งอันนี้ผมจะวาดเป็น อ่า ใส่เสื้อครับผม อ่า ปึ๊บปึ๊บนะครับผม ผู้หญิงเนี่ยจะอ่าแขนใหญ่นะครับ แขนจะเป็นแผงๆครับ อาจจะแล้วแต่บุคคลก็ได้ครับ แต่ผมจะวาดประมาณแขนใหญ่หน่อยนะครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ก็แขนเนี้ยอ่า จะยังไม่วาดนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไว้เป็นวาดของอีกอันหนึ่งนะครับ อีก layer หนึ่งครับ เนื่องจาก อ่ามันจะเป็นแขนที่จะเอาไว้ทำแบบพิเศษครับผม อ่า เสร็จแล้วครับ เราก็ปรับให้มันเหลือสัก เอ่อ น้อยๆครับผม ให้มันจางๆหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะมาวาดใหม่นะครับ สร้าง layer อีก layer หนึ่งขึ้นมาครับผม ปึ๊บปึ๊บ คราวนี้เราก็จะมาตัดเส้นแบบวาดตัดเส้นกันเลยนะครับผม เอาตรงเลยครับ หน้าผู้หญิงเนี่ยกับการวาดผู้หญิงเนี่ยมันยากพอสมควรเลยครับ ซึ่งคิดไปมาแล้วมันก็ยากจริงเลยครับ ผมคิดว่าผมอาจจะไม่วาดตรงหน้าอกก็ได้ครับ คิดไปคิดมามันยากสุดๆ อ่า จะวาดคอปกติแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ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  โอเค โอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ในการล่างนะครับผม เนี่ย จากนิ้วมันอาจจะไม่ตรงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอตัดการไอ้นี่ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมันเสียเวลา ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง เอ่อ มันก็ จะทำหลายอันหน่อยนะครับ เพราะว่าเอาตรงๆคือมันวาดยากจริงๆครับ แล้วก็วาดคร่าวๆให้นะครับ ซึ่งเขาวาดได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ วาดเป็นแบบรูปร่างแล้วใช่ไหมครับ ก็เราจะแยกส่วนผม อันนี้เติมมาเป็นไอ้นี่ใช่ไหมครับ เป็นตัวเพิ่มเติมใช่ไหมครับ เราก็สร้าง layer ใหม่เลย นะครับ เป็น layer ของ เอ่อ อะไรก็ช่างอะ ครับ เดี๋ยวพอได้ layer ใหม่ปุ๊บใช่ไหมครับ เรา เรา เราก็จะ เอ่อ วาดผมเลยครับ ซึ่งผมจะวาดลงมาตรงกลางนะครับผม มันเป็นจุดกึ่งกลางนะครับผม เดี๋ยว มันวาดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เมื่อกี้เมาส์ลั่นนะครับผม
เอ็มมันจัน
เดี๋ยวผมจะขอข้ามผมเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอ อ่า ข้ามตรง การวาดผมไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ อ่า เสียเวลา ไปมากกว่านี้นะครับผม คือจริงๆ อัน อัน อันเมื่อกี้ที่วาดทั้งหมดเนี่ย ก็ ก็มันก็เสียเวลาไปเยอะแล้วนะครับผม แต่ว่าผมเนี่ยน่าจะเสียเวลาเยอะกว่าครับผม น่าจะเยอะกว่า หลายเท่าเลย ก็ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะมา วาดรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับผม ในอีกสองนาทีข้างหลังนะครับผม ก็จริงๆผมมันก็วาดยากอยู่ ผมก็คิดว่าผมลองวาดหลายๆแบบดูแล้วนะครับผม แต่ว่ามันก็ยัง มันก็ยังยากต่อการลงสีอยู่ดีครับผม เพราะว่าอันเนี้ยหลังจากผมวาดอันนี้เสร็จใช่ไหมครับ ผมจะเอามาลงสีในคลิปหน้านะครับผม ผมจะลงสี ของผู้ชายก่อนนะครับคลิปหน้า และคลิปถัดไปก็จะลงสีของผู้หญิงนะครับผม หรือไม่ก็อาจจะลงในสองอันในอันเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดมัน ไม่เสียเวลาจนเกินไปนะครับผม เดี๋ยวจะลองไปดาวน์โหลดโปรแกรมตัดต่อมาด้วยเผื่อมันจะได้นานกว่านี้นะครับผม ในการที่จะอัดคลิปของ tutorial นะครับ หรือว่าสอนวิธีการ วาดทั้งหมดเลยนะครับผม โดยจะอธิบายอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยนะครับผม ก็ ผมก็เลยเอาทรงนี้ครับสำหรับผมที่คิดว่า น่าจะ ระบายง่ายสุดแล้วครับผม แล้วก็ทุกคนก็น่าจะเข้าใจ